สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับมานำเสนอแนวทางตัวเลขครับผมเพื่อได้เป็นโชคเป็นลาภครับพี่น้องเนาะงวดว่าหันก็ถือว่าเลขพอเขาเด้อครับผมตำลาวพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะ เขา3ตัวเลยครับผมครับแล้วก็2ตัวเพิ่นก็เขาครับ แต่ว่าตัวกลับครับพี่น้อง4554มาครบบน056489ครับเลขออก045ครับพี่น้องมาครบบน เด่นมากครับพี่น้องเนาะเพิ่นดึงเด่นบ่มีพลาดได้ครับผม056 6นี่ก็ถือว่า ล่วงล่างครับผม เป็นผลพลอยได้ไปครับพี่น้องเนาะมาครบบนล่างเลยครับผมหมดว่าหันครับ ก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องแนวทางตำลาวครับ นี่ครับผม หนึ่งเซียนสายบนครับพี่น้องเนาะหนึ่งเซียนสายบน ครับ สำหรับแนวทางตัวเลข ในงวดนี้ครับผมพอให้บุญกับปล่อยต่องวดเด้อครับผม14 กุมภาพันธ์68ครับพี่น้องเนาะ14 กุมภาพันธ์68ครับผม ไปรับชมรับฟังน้ำกันแนวทางตำลาวกับพ่อไพบูลย์ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อ นำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับผม เอาก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะเลขพอถือว่าช่วงนี้เดินดีเด้อครับผมโดยเฉพาะ เลขบนนี่ครับพี่น้องไปรับชมรับฟังในงวดนี้กันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับ
ครับพ่อ โอ้มาเต็มๆเลยเนาะพ่อ หมดว่างัน สุดยอดเลยครับผม
ครับผม
ประกบคู่เสียดายครับพี่น้อง พ่อให้ตกกลับครับผม แต่ว่ามาครบบนนี่ครบ3ตัวเลยครับ
พ่อก็ได้อัน ก็มาเชียร์ <laughs> พ่อจัดเก้าชุดบ่ล่ะพ่อกลับตัวน้ำแต่ว่าพ่อ
<laughs>
เล่นตะข้างบน
ครับ
มันพ่อได้ น้อยหนึงอยู่ได้สี่
อืม ครับ
ว่าพ่อมักไอ้หลักร้อยแหมคือมักกันลง ในช่องแล้วคือบ่เข้าหลักร้อยพ่อมักศูนย์ตัวเดียวหลักร้อยพ่อใส่ศูนย์ พ่อมักชุดเดียวคือมันขึ้นนี่69
อ๋อ 069
พ่อใส่069แหมตัวเดียวแหม
0น่ะมาแล้วเนาะพ่อ
แมนอยู่อันกันพ่อมักสี่กับห้านี่โอ้ยมันก็ถือสามตัวนำเมื่อวานนี่
ครับ ไอ้เลขสามตัวเด่นมากนี่เกือบแล้วเนาะพ่อเนาะ
แมนครับผม
ถ้ามันซีนี่สามตัวเลยนี่056นี่โอ้ยครับผม
ครับครับ
ถือว่าเด่นมากเลยกับเขาดีเด้อครับผมพอดึงมานี่ เอา อยากให้ได้ยังชีแล้วพ่อมาครบสามตัวบนทั้งสี่จะได้วิ่นสามตัวเลยพ่อ
ครับ
<laughs> ครับ
เห็นไอ้
ตามต่อ
เข้ามาเชียร์กับน้ำเชียร์นี่อยู่ พ่อก็เบิ่งอยู่เอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาเทียบกัน
ครับ
พ่อ เบิ่งอยู่มันชนกับพ่อ แม่อหย่างก็แม่หลายแม่นั่นก็ชน
หาครับ แม่แสงจันทร์ครับ
ชน4 5 6ชน 4 5 6 8นี่ล่ะ
ครับ อืม
ชนทุกคนเลยมาชนทุกคนมันก็เหลือหาตัวเดียว
ครับ
นั่นล่ะไอ้ นำเชียร์พารวยประกบจังสี่เราไปชนกับพอลาดเผากับ เก่ามาเชียร์น้ำกับเด่นเดินดีน้ำเด้อแต่มันสิได้เลือดหน่อยโผล่ลงมาเลยครับ
ครับพ่อ ได้ครับพ่อครับผม
พ่อเบิ่งอยู่พ่อเบิ่งอยู่ นั่นล่ะเฮ็ดทำนองนั่นล่ะครับ
ครับพ่อ
เอาครับเริ่มครับวันที่14 กุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ
ครับผม
มาครบบนครับเด่นครับ984
984
057
057ครับ
นำเชื่อพระรวยดึงเด่น984ครับ
984เด่นมากครับผม
ครับไอ้ ที่พ่อเอาเลขเก้าขึ้นก้อนนี่คือว่าเลขเก้ามัน มาทุกสูตรเลยเด้อ
โอ้ครับผม
แต่ว่าเลขมาทุกสูตรนี่ ส่วนมากมันคือบ่เข้าบ่นี่มันสิเข้าตัวรองจังซั่นเนาะ
โอ้แต่ว่าต้องมีอยู่นะพ่อ
ต้องมีให้เห็นครับสามตัวนี้ต้องมาให้เห็นข้างบนครับผม
ครับผม
เอาครับจัดชุดเต็มแล้วครับผม
ครับพ่อ
90 95 97
90 95 97
80 85 87
80 85 87
40 45 47
40 45 47
นำเชื่อพอรวยครับ บางที่มันเบิ่นเนาะครับเนาะ
ครับพ่อวันศุกร์
เอาเลขเบิ้ลสักสามจุดนะครับเด้อเอานี่ละเอา984นี่ละเป็นเลขเบิ้ลเด้อ
ครับพ่อ
เอา99 88 44
99 88 44
ครับครับครับนี่ละเบิ้ลก็คือดีอยู่ในภายในสามตัวนี่แหละครับ
กันเบิ้ล ครับเด่นทั้งใดก็ต้องมาครับผม สามตัวนี้เพื่อเบิ้ลครับผม มีมักสดคักๆบ่พ่อ
มักคักๆนี่ก็
จัก 2-3 คู่ก็ได้
เอาขีดเส้นใต้จัก3ชุดนะครับเนาะ
ครับพ่อ
ขีดเส้นใต้นำเชียร์พารวยขีดเส้นใต้90ครับ
90
85ครับ
85
47ครับ
47ครับผม
ครับตัวนี้แหละครับผม
นี่แหละครับพี่น้องเอาเลขของพ่อไพบูลย์กับตำลาวเด้อครับพี่น้องครับ ที่เด็ดครับพี่น้องเนาะขอให้เดินยาวๆครับผม
ครับกันอยากได้3ตัว FC หาเอาใน6ตัวนี่แหละครับ
น้องพ่อเนาะขอให้มาอีก <laughs> จ้องคือกันที่พ่อนี่
ครับ
<laughs> ว่าหันนี่โอ้แต่ไปมัก46ไหมพ่อโอ้ยเป็นแต่เสียดายครับกี่ดี
โอ้ยแต้มเดียวเนาะครับเนาะ
ครับผม46ก็เบิ่งว่าโอ้แม่แสงจันทร์ก็มี46พ่อไพบูลย์ก็มี46ก็มานั่งเบิ่งอยู่มันมาเป็น45โอ้พี่น้องดวงแต้มเดียวซื้อเลข3ตัวอีกพ่อ046อีก
ครับครับ
แต่เสียดายครับอีหลีเอากัดสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะจะดีใจกับพี่น้องที่ได้โชคได้ลาภเด้อครับผมวันศุกร์มาสู่กันต่อเลขพอก็ได้มาแล้วครับนำเชียร์พารวยกับสิรบกวนพอส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผมขอบครับ
ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์
ครับ
ครับผมสวัสดีครับเอาครับพี่น้องครับผมเอามาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องเนาะตำลาวพ่อไพบูลย์14 กุมภาพันธ์68มาครบบน984057ครับผมเด่นมาก984ครับผมเพิ่นว่าเก่าในส้นเกือบทุกสูตรครับ2ตัวบน90 95 97 80 85 87 40 45 47พอมักไปที่90 85 47ครับผมครับถ้าพี่น้อง FC มัก3ตัวได้ครับผมวินในมาครบบนนี่แหละครับพี่น้องได้บ่หลายคู่แล้วครับผมครับวินล่องเบิงครับแล้วก็เลขกันเบิ้ลครับพี่น้องเนาะวันศุกร์998844ครับผมเอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องตำลาวพ่อไพบูลย์14 กุมภาพันธ์68ขอให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับผมสวัสดีครับ